โอเค <coughs> สวัสดีครับ ตอนนี้ <coughs> ผมช่างตุ่นก็อยู่ใน Alphard นะครับ ถึงจะเป็นตัวเก่าแต่ก็ไม่ใช่ประเด็นนะครับ ไฮไลท์คือนี่เลยครับ Alpine ตัวใหม่นะครับ ผมกำลังเพลิดเพลินกับฟังก์ชัน Google Map เขามาก ๆ เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือเป็น Alpine ไอ แอล เอ็กซ์ เจ็ดศูนย์สอง ดี นะครับ ซึ่งนี่เลยครับ ฟังก์ชันนี้นะครับที่เราต้องการตอบโจทย์ในการใช้งานบ่อยๆนะครับ ตอนนี้นี่เลยผมอยู่ในหน้าจอนะครับ เชื่อมต่อกับ iPhone เท่านั้นนะครับ อ่า เราก็มานี่เลยครับ เราต้องการจะไปไหนพิมพ์นี่จิ้มตรงนี้เลยครับ เมกะบางนา มาเห็นไหมครับค้นหาเส้นทางได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็กดคำว่าไปแบบนี้เลยนะครับ เป็นฟังก์ชันที่
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปยังซอยศรีด่านสิบแปด
สุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วเรื่องของคุณภาพเสียงไม่ต้องพูดถึงนะครับ ระดับ Alpine แล้วมั่นใจได้เลยว่าเสียงดีแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้ผมมารีวิวฟังก์ชันหลักๆ คือตัวนี้ครับ ตอนนี้ Alpine ตัวนี้รองรับ Apple CarPlay แล้วนะครับ Google Map สามารถโชว์ได้แล้ว โหดมากๆเลยนะครับ ก็โอเคครับ ผมขอตัวไปปล่อยรถให้กับลูกค้าก่อนสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับ Alpine ตัวนี้ แล้วอย่าลืมมาทดสอบกันในงาน Motor Expo นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ช่างตุ่นขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Yeah, world class world champion บอกให้คุณรู้คุณรู้มีราสัมผัสมิติ